สวัสดีทุกคน นี่เปิ้ลนะครับ เปิ้ลพูดอะไรหน่อยไหม เปิ้ลบอกว่าพูดไม่ได้ ไม่พูดมากเพราะว่าเจ็บคออยู่ ก็คลิปนี้นะฮะเราสองคนกำลังจะเดินทางไปพิชิต เขาเรียกว่าอะไรเขาหลวงสุโขทัยอะฮะแต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นเราจะไปเก็บขยะบนนั้นด้วย ไปกับกลุ่มพี่ๆจิตอาสานะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปหาพี่ๆเขาเพื่อไปลงทะเบียนก่อนละกันไปทักทายเขาก่อน โอเค นัทกับเปิ้ลออกเดินทางไปกับกลุ่มอาสาสมัครอนุรักษ์สิ่งดีงาม ซึ่งกลุ่มนี้นะฮะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 56 โดยพี่อารีเป็นผู้นำทีม ตอนนี้ก็ลงชื่อและรับป้ายชื่อประจำตัวก่อนออกเดินทาง คืนนี้รถออก 3 ทุ่มตรง และแล้วก็มาถึงนะครับ กลุ่มเรามาลงทะเบียนเข้าอุทยานประมาณ 6 โมงเช้า
สีเหลืองจะเป็นขยะทั่วไปนะครับพวกพลาสติกต่างๆนะครับเนาะ สีน้ำเงินคืออะไร รีไซเคิลพวกขวดแก้วกระป๋องใช่ไหมครับและสีแดงคืออะไร
พี่อารีนะครับเริ่มกิจกรรมด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับขยะประเภทต่างๆ อบอุ่นร่างกาย เตรียมความพร้อมก่อนขึ้นเขา แบ่งกลุ่มเพื่อทำกิจกรรม และการจับ buddy เพื่อแอบดูกันและกันโดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัว ห้ามบอกใครนะ และนัทก็ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มกระต่าย ด้วย skill ขั้นสูงของการเป่ายิงฉุบ สำหรับใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์ถุงนอน แผ่นรองนอนมา เราต้องไปลงทะเบียนเช่า พร้อมทั้งต้องชำระค่าพื้นที่กางเต็นท์และต้องมัดจำค่าขยะ ที่เราจะต้องเอากลับลงมาทิ้งข้างล่างด้วยนะ อ๋อนั่นลืมบอกไป ที่นี่จำกัดนักท่องเที่ยวไว้ 200 คนต่อวัน อย่าลืมจองคิวก่อนมาด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นเอา
สุโขทัยเสือกับเสือไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเสือเนี่ยเนาะคือเสือปูนอนครับ
ถ้าเสือหมาวิ่งหนี
วิ่งครับ
ไม่นอน
ไม่นอน
ก็ตอนนี้นะฮะ เรากำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับ แต่พอดี วันนี้เขาบอกว่าลูกหาบหมด เราก็เลยต้องแบกไปด้วยตัวเองนะฮะ ของนัทประมาณ 8 กิโล ของเปิ้ลประมาณเท่าไหร่
7 กิโล
7 กิโล ไหวไม่ไหวเดี๋ยวรู้กันว่าจะยังไง ทางช่วงแรกสบายสบายเลย <laughs> อันนี้ไม้นะฮะ ไม้ค้ำยัน สะดวกอันไหนหยิบอันนั้นได้เลย ช่วงต่อไป เปิ้ลทำอะไรอ่ะ
แต่งหน้าค่ะ
พี่สวัสดีครับให้กำลังใจหน่อยครับ
ครับสู้ๆครับผม
อีกเท่าไหร่ฮะ
อีกนิดเดียวฮะกิโลแมว
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs>
จุดแรกนะครับประดู่ใหญ่ ใหญ่จริง ทำอะไรคะ
ทายาค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อย่าซูมเยอะนะคะเดี๋ยวเห็นเล็บขบ
อ๋อ ปลายทางนะครับประมาณ 3.7 กิโลเมตร ตอนนี้เราอยู่กันที่ นี่ อยู่ที่จุดตะเคียนคู่เป็น ครึ่งทางแล้ว เราเดินมาตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเช้าตอนนี้เที่ยงครึ่ง ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งอะฮะ เดินไปถ่ายไปเล่นไป ทุกคนลองหลับตาฟังเสียงดูสิ
อาหารตอนนี้ก็ทรงๆค่ะ
ทรงๆเหรอ ไหนมีแรงโยกไหม
มีค่ะ
ผ่านครึ่งแรกไปนะครับ ทางเดินก็จะเหมือน จะดีขึ้นนิดนึง เป็นทางเรียบแต่ก็ยังชันเหมือนเดิม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง ดินก็จะเรียบๆ แต่ก็ยังมีความเหนื่อยในการก้าวเดินอยู่ ไทรงามต้นนี้มีอายุเป็นพันปีเลยนะ และจุดนี้เขาว่ามีลิงเกษมอยู่ด้วยแหละ เฮ้ในที่สุดนะ <laughs> แล้วว่าขึ้นมาถึงที่นี่ ที่ไหนนะ <laughs> เขาหลวงสุโขทัยนะครับผมก็ ทั้งหมดมันประมาณ 3.7 กิโลเมตรเนาะ ก็ครึ่งทางแรกอะ ครึ่งทางแรกอะตั้งแต่ เดินขึ้นมาฮะมันจะเป็นทางชัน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 ขึ้นมาเรื่อยๆเลยพอหลังจากครึ่งทางมามันก็จะเป็นเหมือนแบบ เรียบบ้างชันบ้างแต่ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ชันเหมือนเดิมนะฮะ ถือว่าเราก็โอเคเนาะ เหนื่อยไหม เหนื่อยเนาะเมื่อยไหม
เมื่อยมาก
เมื่อยเนาะ ถือว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาไม่ได้เตรียมออกกำลังกายมาของก็แบบมาเตรียมวันท้ายๆก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเรา ได้มาถึงจุดข้างบนเดี๋ยวเราจะไป เขาเรียกว่าอะไรดูพระอาทิตย์ตกดินกันแต่ว่าไม่รู้กี่โมง และนี่ก็คือบทลงโทษของผู้ที่ไม่ยอมแขวนป้ายชื่อ ฮ่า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 เสียใจด้วยนะเปิ้ล ยอดเขาหลวงมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน แต่เย็นนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ยอดเขาพระแม่ย่า จะบ้าเหรอที่นี่ไม่มีไก่นะ และตอนนี้นะฮะก็มาถึงภารกิจของเรากันแล้ว เราจะมาทำ Eco Brick บางคนนะฮะสงสัยว่า Eco Brick คืออะไร ก็คือการนำขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ช้ามาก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 ถึงมากที่สุด เช่น กระดาษ ถุงขนม เปลือกลูกอม พลาสติก ฟิล์ม โฟม หรือหลอดดูดน้ำนะฮะนำไปบรรจุในขวดพลาสติกที่เราใช้แล้ว โดยเราจะอัดใส่ขวดพลาสติกให้แน่นและแข็งแรง จนไม่สามารถบีบหรือปิดขวดได้อีก แล้วนำมาใช้แทนอิฐในงานก่อสร้าง ซึ่งสามารถนำมาสร้างได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้กระทั่งการก่อสร้างอาคาร และในครั้งนี้จะนำไปทำเฉวียนรอบๆโคนต้นไม้ให้เด็กๆนั่งนะฮะ แล้วนำไปทำกุฏิดินต่อไป นี่
ค่ะ นี่ค่ะ
ขยะที่นัดเก็บได้นะครับ 80% ก็จะเป็นเปลือกลูกอม รองลงมาก็จะเป็นหลอดดูดน้ำ ถุงพลาสติก ห่อขนม เศษของแผ่นยางรองเท้านะฮะ เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ถือว่าที่นี่สะอาดกว่าที่คิดไว้เลยแหละ เป็นไงล่ะ หวานขนาดไหนผีเสื้อยังมาตอมเลย เย้ ถึงแล้วครับ ข้างล่างลงมาอย่างปลอดภัยนะฮะ ทางขึ้นว่ายากมากแล้วนะฮะ ทางลงก็เหนื่อยไม่แพ้กันเลย ที่เห็นว่าเรานี่ ไม่มีกระเป๋าไม่ใช่อะไรนะ มาไม่ไหวจริงๆ ลงไม่ไหวจริงๆ เราฝากลูกหาบเอาไว้ พระอาทิตย์ตอนขึ้นก็ไม่ได้ดูเนาะ เพราะมันไม่มีแรงอะฮะ นัดเจ็บเข่า มีอาการเจ็บเข่า เปิ้ลมีอาการอะไรบ้างไหม
ปวดไปทั้งตัวเลยค่ะ
ปวดไปทั้งตัวไปทั้งใจเลยจ้ะเปิ้ลบอก ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปเอากระเป๋าก่อน เพราะว่าน้องเขาเอาลงมาให้ตั้งนานแล้ว คืนของครับ คืนขยะฮะ
ครับผม
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเอาขยะลงมาคืนด้วยนะ รอรับเงินมัดจำคืนกันได้เลย สำหรับใครนะฮะที่อยากจะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยที่ www จิตอาสาแบงค์นะครับผมในนั้นนะฮะจะมีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย ที่ยังรอให้ทุกคนเข้าไปค้นหาอยู่นะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้นัทขอตัวไปก่อนละกันเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย